จบไปเรียบร้อยสำหรับไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด ดอกสะแบงสีชมพู A&B Story กับควันหลงที่ตามมามากมายเรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดของบอยและก็แอนอรดีผ่านกลุ่มปิด มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม
อยากมีความสุขกันวันนี้นะครับ อี พี แรกซึ่งเซอร์ไพรส์อีหลีครับจัดขายบัตรเพียงสามวันนะฮะแต่พี่น้องกับสุดยอดอีหลีครับหมื่นแตกนะครับก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับนอกจากการแสดงสำหรับวันนี้หาก
เอิ้นว่าช่วงขายบัตรผ่านกลุ่มปิด แอดมินรับเข้ากลุ่มแทบสิบ่ทัน จนยอดคนเข้าไปเบิ่งในไลฟ์นี่ทะลุหมื่นคน เลขกลมๆก็คือ หมื่นสามพัน ค่าบัตรเข้าไปก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท บวกลบคูณหารก็ตกไปล้านกว่าๆเป็นไลฟ์สดที่ประทับใจอีกไลฟ์หนึ่งของบอยและก็แอน เป็นการไลฟ์สดครั้งแรก มีความประทับใจในการแสดงมากมาย ทั้งการร้องเพลงคู่กันหอมกันทั้งเวที รวมทั้งการแสดงร่วมกันมีการฮ้องไห้ บทสมบัตินางเอกพระเอก จนแฟนๆคิดว่าเป็นเรื่องจริงได้อารมณ์อีหลีสำหรับการแสดงคู่นี้ ทำเอา เอฟ ซี ถึงกับ อินกับอารมณ์ไปตามๆกัน ซึ่งกันเป็นแถวๆ ก็เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของบอยศิริชัยในเดือนมีรอบเดือนมีนา มีการขายบัตรแบบเหมาๆตลอดถึงเดือนมีนาในราคาตั๋ว สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ไลฟ์นี้ร่วมกับแอนอรดีก็แยกขายตั๋ว ใครมีความประสงค์สิซื้อไลฟ์เดียวก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาททะลุ ทะลุ หนึ่งหมื่น คนที่เข้าไปเบิ่งไปชม จากนี้ก็คือสิเดินสายต่อสำหรับแอนอรดีไลฟ์สำหรับบอยศิริชัยอยู่ฐานที่มั่นหลายกว่าออกไปแสดงที่อื่น เพราะว่ายังบ่เห็นตารางการออกไปแสดงรอบนอก ของสำนักงานของบอยศิริชัย หรือไปแสดงที่กรุงเทพหรือปริมณฑล ไลฟ์ต่อไปสำหรับการ ไลฟ์คู่ของแอนและก็บอย สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ก็เป็นคู่ปังแห่งยุค สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีหลีสำหรับแอนอรดีและบอยศิริชัย สังเกตว่าทุกไลฟ์กว่าสิได้คนมาเข้ามาเบิ่งไลฟ์ถึง หนึ่งหมื่น คนเป็นเรื่องยากอีหลี ที่เห็นเห็นอยู่ก็มีของแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกไลฟ์ก็ต้องเฉียดหมื่นขึ้นไป หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางที่แต่ละไลฟ์ก็เฉียดหมื่นคือกัน แต่ว่าของบอยศิริชัยขึ้นเดียวๆก็บ่ค่อยได้ถึงหมื่นต่อไลฟ์แต่ไลฟ์นี่เขามาร่วมกับแอนอรดีก็หมื่นคนขึ้นไปนะครับยังเป็นกำลังใจให้กันต่อไปสำหรับบอยศิริชัย แอนอรดีศิลปินแห่งยุค คู่แห่งยุคที่ปังที่ดังอีหลีถ้าจับคู่กันแล้วนะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ายังมาพบกันใหม่สวัสดีครับ